สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่น LR-AR1 กันนะครับใส่แค่กระสุนเจาะ4นะมาดูกันว่ากระสุนเจาะ4เนี่ยจะแรงหรือเปล่านะกระสุนเจาะ5ไม่ไหวอะแพงเกินโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับกับ LR-AR1 กับกระสุนเจาะ4นะครับไปกันเลยครับผม
เท่จริง
ถ้าทุกคนมองหาร้านเติมเกมสุดคุ้มต้อง Redpotion เติมถูกปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นทางร้านเนี่ยเปิดบริการ 24 ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับเติมถูกปลอดภัยต้องไว้ใจ Redpotion
แต่ไอ้ต้องจัดแล้ว
ระวังซ้ายมือระวังซ้ายมือโอเคตอนนี้เกิดหลังเลยทุกคน
เคียวเลย
ปิดไมค์ก่อนครับ
เข้าธนาคารแก
เสียงมันชอบหายอะเสียงเกมอะ
ตรวจแล้วไม่ใช่เหรอ แกโดนอายัดเงินสดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะระวังขวาระวังซ้ายดีๆครับเกิดตรงนี้นะเผื่อขวาเนี่ยถ้าเขาเกิดเขาเผลอๆเขาวิ่งออกมาตรงถนนยิงได้เลย
ช้า
เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนครับว่ามีคนตรงนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆระวังไว้นั่นเอง
กำลังมีเหรอ
โอเค เดี๋ยวขึ้นมาเปิด
ผมมาโกดังด้วย
เซฟกันก่อนแล้ว เหนื่อยครับกินน้ำแป๊บ
เอ้ย
บอทอยู่ตรงสะพานข้างหน้า
คนขึ้นมาเหรอ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปยิงนะบอทตรงนี้นะเวลาเราอยู่ข้างบนครับเวลาคนแบบย่องขึ้นมาฝั่งเนี้ยมันก็จะเจอบอทก่อนนั่นเอง
คนขึ้นเหรอ
เฮ้ยของแดงไหม <laughs> โอเคได้อยู่ของทองก็ดูสวย อันนี้เป็นกระสุนเจาะสี่หมดเลยนะครับที่ผมเอามาทุกคนนะ เหมือนเพื่อนจะเจอคนหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
จะแต่งใครยิง
คนมีคนมีคน
โอเคเพื่อนบอกมีคนนะครับแต่เราเปิดนี่ก่อนเนาะไม่ต้องรีบครับผม
เฮ้ยทะเลสาบตรงไหน ข้างหลังวะข้างหลังข้างหลัง
ทะเลสาบ
ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลัง
โอเคข้างหลังเหรอ เดี๋ยวหมอบก่อนนะครับเดี๋ยวโดน <laughs>
มันเกิดข้างหลังอ่ะ
งั้นเราจะอ้อมดีไหมคนดู
เสิร์ฟข้างหลังเลยข้างหน้าข้างหน้ามาสามคืบ
โอเคงั้นเราอ้อม
ข้างหน้าก็มาข้างหลังก็มา
เฮ้ยเอาดี เพื่อนบอกว่าหน้าหลังเหรอ อันนี้น่าจะเป็นบอท โอเคยิงบอททิ้งก่อนนะ โหบอทโล่ด้วยโหยเพื่อนเกินไป <laughs> บอทโล่เลยเหรอ คนดูจะเอาแม็ก30 มาก็ได้ครับแม็ก75มาก็ได้ครับแล้วแต่คนดูเลยเนาะแต่ผมว่า
ข้างหน้าบัตร
มันยิงเข้ามาเมื่อกี้
เอา75มาก็ดีเพราะว่าเวลาแบบ โดนลุมโดนอะไรเงี้ยเราจะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราออกไปหาคนด้านนอกกันดีกว่าเพราะว่า
โดนไปข้างล่างโดนไปข้างล่างหนึ่งโดนไปข้างล่างหนึ่ง
ข้างหลังอีกข้างหลังอีก
โอเคงั้นผมจะอ้อมขวาให้เพื่อนเลยนะครับทุกคน
ไม่ตายไม่ตาย
ตรงนู้นมีอีกนะตรงมาร์
ให้เพื่อนเล่นขวาไปครับเดี๋ยวเราจะอ้อมครับต้องมีคนอ้อมอ่ะไม่งั้น
คมี ใช่ตรงผมมาร์ค
เราเล่นยากเลย
ใช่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 
ถ้าให้เขาออกมาอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับเฮ้ย
ตรงเกมมาร์กตัวหนึ่งตรงผมตัวหนึ่ง
เจอแล้วหน้าผมหนึ่งตัวทุกคนไม่รู้เขาจะโผล่ไหมนะ
สองตัวนะมัน
โผล่มาน้อง
บนนู้น
โอเคตายไปหนึ่งครับเดี๋ยวอ้อมขวาต่อเลย
ตาย
เดี๋ยวบอกเพื่อนอ้าวเฮ้ยอ้าวมีเสียงด้านในกำแพงทุกคน
ตรงผมมาร์กอะตรงผมมาร์กเลย
โอเค ง้างเลยครับทุกคน ตรงร่องเลยครับ ตรงนู้นปะตรงต้นไม้ปะครับประมาณนั้นนะปึ๊บ ไม่รู้โดนไหมปาไปก่อนนี่ไงเห็นไหมบอทคนจริงด้วยครับ
ตรงไหน
บอทไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย
โอเคงั้นดันเลยครับ
ศพเฉยๆเรื่องเยอะมันเคาะ
เฮ้ย
ไปข้างหน้าเจอบอด
ตายครับทุกคนสวยตายไป
หลังมาไว้
2นะ
Target eliminated.
โอเคบอกเพื่อนไปครับ-1นะ ตายไป2แล้วครับตายไป2แล้ว
ตรงไหนวะ
เหมือนจะอยู่แถวหลังหรือเปล่าแถวหินนู่นอะ หินตรงเกิดนู่นอะดันไหม
ตรงหิน
แล้วระวังนะ ดันตัวนี้กัน
โอเคครับเดี๋ยวเราดันตัวหลังบ้านเลยทุกคนมันเหลือตัวหนึ่งนะผมเหมือนเพื่อนจะยิงไป1ครับไม่เหลือ 1ตัว
เนี่ยมันย่องเหรอมันย่องไปหลังบ้านนะผมยิงมันบักอะไรไม่รู้ มาละข้างล่างมาละ
โอเค เพื่อนบอกหลังบ้านนะครับนั้นดันเลยทุกคนแต่ระวังโดนดักนะครับพลิกๆหน่อย
ใครมาวะบอดเหรอ บอดว่ะ
แล้วถอยได้ไหม
ไม่ใช่คนบอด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 
โหเหนื่อยไวมากครับ ขนาดเข็มแดงมาแล้วเนี่ย
ตรงบ้านใช่ไหม
<laughs>
Enemy detected.
ใช่
โอเคบอกเจอคนครับ
หลังบ้านเลย
เฮ้ยอ๋อเพื่อนดันรับงั้นเราต้องเข้า
ก็บ้านก็เฮียแล้ว
เฮ้ย เพื่อนตาย เฮ้ยบ้านนี้มันบอดดิทุกคน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่หลังหินตรงนู้นครับโอเค
หลังหิน
โหต้องยิงบอดทิ้งไว้เนี่ย
แล้วตัวหลังบ้านใครอ่ะ
ให้บอดไว้หามันอ่ะเนาะ
ผมยิงตัวหลังบ้านนะเมื่อกี้
โอเคงั้นดันตัวนี้เลยแล้วกันครับ
โต
โอ้โหบอด ต้องยิงทิ้งอ่ะก็โดน
ใช่มีอีกหลังบ้านมีอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้า
บอกแล้วหลังบ้านมี
อันใส่แล้วครับผมเหมือนจะอยู่หลังหินครับ ผมว่าน่าจะได้นะ ถ้าไม่โดนหน้านะ <laughs> ยังไงน้อง เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคสวยตาย
ตายไหม
บอกเพื่อนไหมครับ
Target eliminated.
โอเค
สวย
ตาย
บอดเป็นตรงหินเทพนะ
ตอนนี้ผมได้ยินเสียงบอท มันยิง
ตรงหินเทพ
แถวหินเทพนะทุกคน
ตรงหินเทพ
โอเคยิงบอททิ้งก่อน โอเคผม โอเคย่องก่อนนะเผื่อมีตัวข้างบนหัวนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเอาให้ชัวร์ครับผมถ้าได้ยินเสียงค่อยวัดนะ ถ้าเขานอนแอบแถวนี้เฮ้ยอ้าวเสียงขึ้นแล้วครับด้านหน้าผมทุกคน อันนี้น่าจะเป็นคนนะ
บอดยิงมันนะ
เพราะว่าเสียงปืนมาจากตรงนี้แล้วเสียงวิ่งออกแสดงว่าเป็นคนแน่นอนทุกคนให้คิดแบบนี้เลยครับ นี่ไงเห็นปะคนจริงด้วยครับ มาแล้วหน้าผม โอเคหนึ่งตัวครับเหมือนข้างหลังอีกหนึ่งนะ
โหดเลย
โอเคตายไปหนึ่งครับผม น่าจะเหลือตัวหนึ่ง
Target eliminated.
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนเดี๋ยวหายอีกตัวหนึ่งเลยครับทุกคน ตายไปหนึ่งนะครับเหมือนจะเหลือตัวหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็น
ระเบิด
มาเหรอ
ไอ้คุณเบอร์หนึ่งอ่ะ
โอเคดูของตัวนี้ก่อนนะครับหาตัวหนึ่งไม่เจอมันไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บนี่เนาะเดี๋ยวดูปืนนี้ก่อน โอ้ย RPK ทุกคนสวยอยู่นะโอเค
ข้างบนนี่กระเป๋าแกเหรอมันว่างเก็บมาแล้ว
เป๋าใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรยาวๆเนี่ย ปืนแน่เลยผมว่าน่าจะปืนอะไร M10 นับหนึ่งกระบอก โอเคเอาของแต่งเลย กระสุนแหละ61แน่นอนนี่ไง <laughs> ถ้าใส่แม็ก10มาแบบเนี้ยให้คิดไว้เลยว่า61แน่นอนทุกคนไม่งั้นก็662ครับใส่ประหยัดเขาเล่นกัน ผมก็เล่นนะบางครั้งอ่ะแม็ก10อ่ะ มันเปลืองครับเอาแม็ก20แทบจะไม่ได้ยิงโอเค 110 2กระบอกครับโอเคจะเราไปหาคนกันต่อดีกว่าครับทุกคน
นู่นนู่นนู่น
แล้วตอนนี้ผมก็มานั่งบนโอเค
ไม่ตาย
เฮ้ยเจอคนเหรอเฮ้ย โอเคตายเหมือนจะเพื่อนยิงนะ เหมือนจะอยู่กลางหนึ่งตัวครับ ผมเห็นแวบๆตอนแรกอะผมปาระเบิดเช็คแป๊บนึงนะ
ผมโยนสตันนะ
ตรง เฮ้ยเหมือนจะโผล่หน้าตรงปืนปะเห็นแวบๆอะไม่แน่ใจ เฮ้ยมันวิ่งมานี่แล้วปะ มันวิ่งมา เหมือนจะเจอมาอยู่ตรง อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ดู เล้าไก่เหรอ <laughs> เล้าไก่
คอไก่
โอเคข้อไก่ บ้านเล็กๆเนี่ยก็ดูไม่รู้เรียกชื่ออะไรนะ
มันปลาถึงเหรอไอ้หนุ่ม
ข้อไก่แล้วกัน โอเคไม่โผล่ครับ ไม่ยอมโผล่โอเคงั้นผมจะลงล่างแล้วก็ดันเขาเลยนะ น่าจะปิดไม่ยากครับตัวนี้
ไปงี้ใช่ไหม
เหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้าเล่นนะ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเฮ้ยบอทใจเย็นน้อง <laughs> บอทนี่ก็ไม่พักเลยยิงอะไรเนี่ยหือ
ผมเป็นคนต้องแตกเลยนะ
เฮ้ย โอเค ดูซ้ายดูขวาไม่มีครับนี่ไงเจอละ โอเคตายครับทุกคน
แกบอ
หมดแล้วหรือเปล่าอ่ะ9 นาทีแล้วนะ
ทมันโผล่นะ
งั้นเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าครับน่าจะไม่มีแล้วมั้งคงงั้นนะ
อ๋อเปลี่ยนดีๆมา
โอเคผมตอนนี้เก็บไป5นะครับออกมาแค่ 400,000นะครับไม่เจอเซตใหญ่เลยโอเคเราไปต่อกันตาที่2กันเลยดีกว่านะครับ
ไปเซดีใหม่
บุคคลที่โดนแบน
ไปกันเลยครับผม
เดินเลย
โอเคผมตอนนี้เกิดหลังฝั่งนี้เลยครับงั้นก็ขึ้นไปเปิด safe กันก่อนครับก่อนวิ่งนะ วิ่งก็อย่า <laughs> ลืมดูฮอตกนะก็โดนโอ้ไปชอบมีคนดักกันตรงนั้นอะโอเค น่าจะไม่มีคนนะมีบอทเกิด แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ
เปลี่ยนไม้ก่อนได้ไหมล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเปิด safe กันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไป
ผมได้ยินได้มาหัวเดียวเองเหรอเนี่ย
ผม สะสมไว้
มาของแดงต้องมาบ้างแล้วเขาดู มาไหมโอ้โหไม่มา โอเคทุกคนงั้นก็ดันหน้าเลยครับหาคนกันดีกว่าครับ มีปลาสโมกด้วยด้านหน้าน่าจะเป็นบอทหรือเปล่า
พวกผมมันดิ ผมใส่มา
มีกระสุนเลย โคตรเนาะ
โอเคมีเพื่อนยิงแล้วครับน่าจะเป็นคอกม้านั้นเราดันคอกม้ากันต่อแล้ว
ตั้งไว้ก่อน
ก่อนจะดันก็มาหลังหินตรงนี้แล้วก็เล็งบนหน้าต่างก่อนนะทุกคนเผื่อเขาเล็งมาครับนั้นเราวิ่งไปเราแตกแน่นอนนี่ตรงเนี้ย เขาชอบมาโผล่ยิงนะผมแต่ระวังเป็นไนนะ
แก้โคตรเลย
MK เนี่ยแป๊บเดียวเราหายแล้ว
เขายาก็ยัง
โอเครอเพื่อนก่อนนะ ยังไงดีโอเคดันเลยครับผมทุกคน
ผมเนี่ย
น่าจะไม่มี หรือเปล่านะเพื่อนใส่ไนท์ด้วยหมวก3
ให้ผมเอาโดรนเช็คก่อนไหม
แล้วแต่แกเลย
แกข้างหน้ามีข้าม
ได้ยินเสียงแล้วครับบนคอกม้าผม เฮ้ย
บอสเหรอ
โอเคเจอ
ตายอุ้ยกว่าจะตาย
ไนท์เหรอเส้นใหญ่เหรอ
หลังบ้าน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 คุณยายเฮ้ยหลังบ้าน ข้างในมาแล้วข้างในมาข้างในมาแล้ว
ไหน
โอเค โอ้โหระเบิดมา
ปาระเบิดอยู่
เฮ้ยเบอร์หนึ่งอยู่คนเดียว พี่แบงค์อยู่คนเดียวอ่ะทุกคน เฮ้ย
ข้างหน้า
ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนครับ แบงค์อยู่คนเดียวครับต้องไปครับเฮ้ยน่าเจอผม
ไป
โอเคตายหนึ่งครับโอ้ยเพื่อนล้ม
สองคนเลย
มีตัวนึง
โอเคตายสองทุกคนหน้าผมอีกหนึ่งนะซ้ายมือ
ทันไหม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 
ตัวนะ
โอเคตายตายตายเฮ้ยพี่แบงค์จะตายพี่แบงค์จะตายทุกคน
ทันว่า
จูบได้ไหมจูบได้จูบ
ตายไปสามครับ
ทัน
เอ้ยทันโอ้โหเหลืออีกนิดเดียวทุกคน
เออผมดูแล้ว
โอเคสรุปแล้วเรายิงในคอกม้าไป3 ตัวนะครับ
ขาดเซ็ตใหญ่
เยอะ สองตัว
<laughs> จบเลยแบงค์เอ้ยเกือบตายโอเคตัวนี้เซตใหญ่จัดทุกคนเป็น
ไป เดี๋ยวของ
ไม่แกเช็คก่อนแกปล่อยเพื่อนจูบ
เซตไนท์ด้วยนะ
เฮ้ยขวามือ
ก่อนว่าแกไม่เช็คกับผม
ดูอยู่บ้านอะไรบ้านอะไร
บ้านถึงใจ
เออ
แกระเบียดขึ้นวะผมต้องไป ระเบิดหมดแล้วมั้ยใหญ่ด้วย
พี่ไม่กูอ่ะไม่กู ผมว่าอยู่ที่5 2 5ไม่เข้าเลย
แม่งเลยกูไปตัวนึงลูกก่อน แล้วมันมีทุกเองด้วยเลยไม่ได้ตายแล้ว
เพื่อนบอกว่าทำไมเป็นแต่กู
ฝั่งนี้โลก
ทำไมต้องเป็นแต่กู เฮ้ยเดี๋ยวบอก
ไปกลาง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 
กลาง ต้องหาระเบิดเล่นวะ
ผมเชียร์ก็
ระเบิด ผมต้องวน เป็นของเลย
บอกเลยแม็กน้อย
เฮ้ยโอเคตุ๊บตุ๊บ
แกหาหมดละ
ไม่ได้ไป ไปทำ
เขาบอกว่ารอบหน้าไม่ต้องโฟกัสตัด
โอ้โหตีเป็นเริ่มเล ตายดี
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่จะโต
มันลงไปแล้วตัวนี้ตัวเลย
มันใหญ่อะตายใหญ่
ใหญ่ตัวโต
ไป
โอเคเดี๋ยวเรามาออกกันนะครับทุกคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ3ตัวได้ไป 900,000 ทุกคนถือว่าเซตใหญ่อยู่นะตานี้ครับ
ผมได้ ตัวเดียว ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปออกกันเลยครับผม เจาะ4ก็โอเคนะปืนนี้นะผมว่ามันกระสุนมันแรงนะ ถ้าไปซื้อกระสุนเจาะ5ก็ไม่ไหวอะแพงเกินนะโอ้โหราคาแพงมาก แต่ก็สมราคาแหละก็ดูแต่ว่ากระสุน4ก็เหลือๆแล้วพยายามยิงเข้าหน้าเขาไว้ยิงเข้าอกเขาไว้เน้นๆนะเน้นๆ มาเล่นกระสุนเจาะ4เพราะว่าของแดงไม่ค่อยออกใช่ไหมช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ของแดงแล้ว ไม่รู้ว่าไปแมปไหนถึงได้ของแดงเยอะๆนะ <laughs> โอเคงั้นเรามาออกกันเลยทุกคนนะตานี้น่าจะได้ไป 300,000 กว่าเก็บไป3 คนนะครับประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่
เออมีตัดลูกซองโคตรเกลียด จริงแต่ไม่ตัวมัน
มาว่ะมันมาว่ะ
3กันเลยดีกว่านะครับ
มันมา
ไปกันเลยครับผม
มาแล้ว แล้ว มา
โอเคตอนนี้เกิดในโกดังครับ เดี๋ยวขึ้นไปฟาร์มข้างบนก่อนครับผม ผมจะไม่เลือกขึ้นบันไดนะเพราะว่ามันเด่นเกินนะข้างบนมันเด่น <laughs> มันเด่นเกิน โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับเผื่อมีคนวิ่งมาตรงนี้นั่นเอง ประตูตรงนี้ไม่มีเงียบมีเสียงบอท น่าจะไม่มีนะครับงั้นก็เฮ้ยอะไรอะ เอาดีไหมอะ โหบอท อีกแล้วชีวิตนี้
เกิดอยู่ไหน
<laughs> โอ้บอทพี่แบงค์มันวิ่งไปสุสานแล้วมั้งโอ้โหเจ็บแล้วไม่กล้าวัดละ ให้มันเล่นไปเลยโอ้โหบอทไปอีกแล้ว <laughs> โอเคไปดีกว่าทุกคนนะไม่ต้องไปวัดกับมันแล้วผมว่าโอ้โหไปแล้วว่ะเยอะเกินเพื่อนโอเคเปลี่ยนเกราะก่อนครับ เอาเกราะ3มาเอาเปลี่ยนเป็นเกราะ4แล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปฟาร์มข้างบนก่อนเดี๋ยว
เกิดอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเรามาดันคอกกันต่อแล้วทุกคนตอนนี้คอกเงียบมากครับแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยทำไมมันเงียบขนาดนี้เฮ้ยมีศพ โอเคข้างหน้ายังไม่เจอครับในคอกก็เงียบนะ หรือว่ายิงแล้วไปแล้วหรือเปล่านะครับ ดันเลยเฮ้ยอ๋อคน โอเคครับเจอแล้วสวนทันทีทุกคนอย่าให้เขาได้เลงเราครับ อย่าให้เขาได้ตั้งตัวโอเคยังน็อกอยู่ครับน่าจะมีเพื่อนนะ มีเสียงข้างในแล้วหนึ่ง เปลี่ยนกระสุนก่อนครับอันนี้เอาแม็ก30มานะครับเป็นแม็กกระสุน4เหมือนเดิมครับแต่แค่เปลี่ยนแม็ก เอาบอทโอ้โหคิดว่าเพื่อนมาได้ที่ตายเลยดู โอเคดูของก่อนนะตัวนี้ โอ้เป็นAK นะครับทุกคนเป็น AK 74N นั่นเอง ไม่ค่อยเห็นในปืนนี้ <laughs> มีคนเล่นอยู่ไหมครับปืนนี้ โอเคได้อยู่ตัวนี้นะ มียาไหมโอเคมียาอยู่ครับสวย มีชุบด้วยนะ รู้สึกเงียบๆไหมก็ดู มันรู้สึกเงียบๆไหมเนี่ย เฮ้ยอ้าว มีประเด็นแล้ว หือถอยก่อนเฮ้ยปืนลูดขาได้ประเด็นอะโอเคระเบิดลอยมา อ้าวโอ้โหเอ้ยลอยมาจริง
เฮ้ย
<laughs> ระเบิดลอยมาจริงแต่ถอยก่อนมันเจ็บเกิน ตัวแดงหมดแล้วเพื่อน โอเคขอปลาสวนหน่อยแล้วกันก่อนวิ่งหนีนะครับ
อยู่ไหน
เฮ้ยจะหนีจริงวะเนี่ย พี่แบงค์มันจะหนีอะอยู่แถวเสาด้านล่างอะพี่ มันจะวิ่งเข้าบ้านยาดันเลยดันเลย ตายไหม
แม่งเอ้ย
ผมไม่น่าตายโอเคงั้นเอาแล้วทุกคนเจ็บแค่ไหนก็ต้องเล่นแล้วจังหวะนี้ นี่ไงยิงแล้วหนีไม่ได้พ่อหนุ่ม ตายไปหนึ่งครับมีบอทยิงขวามือด้วยตอนนี้ เป็นปืน MP5 หรือเปล่านะใช่ไหม นี่ไง MP5 ลูดขา <laughs> ดูเป๋าหน่อยมีอะไร โอเคเก็บล็อกแท็กไปด้วยครับเผื่อที่ออก โอเคไม่มีอะไรครับตัวนี้โอเคแม็กนี่เก็บไปครับแพงอยู่นะเอาจริง แล้วตอนนี้ผมมานั่งแถวนี้ครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนทุกคนอะไรพี่
เดี๋ยวหาศพ
เมื่อกี้มันเสียงปืนแถวนี้พี่แบงค์ เฮ้ยนี่ไงอ้าวมันวิ่งมาแล้วเหมือนจะเป็นบอทหรือเปล่าคนหรือบอทยังไง เฮ้ยคนนี่คนพี่แบงค์หน้าผมเข้าบ้านละ
อยู่ข้างล่างบ้าน
ล่างบ้านล่างบ้านใช่สองตัว
คน คน
โอเคตายไปหนึ่ง โอเคตายไปสอง สวย หมดตี้ครับ หมดแล้วยังอ่ะ ล่างบ้านลองปาเช็คดิพี่มามีระเบิดไหมปาเช็คหน่อย มีไหมหนอมีไหมหนอ โอเค
โอเค
โอ้เฮดโฟทุกคนสวยแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไม่น่าจะมีแล้วข้างล่างอ่ะ เพราะมันวิ่งมาแค่2ตัวหรือเปล่าปาเช็คไว้ก่อนก็ดีโอเคมีแม็กไม่ติดยุดด้วยครับอันนี้ใส่
เฮ้ยไม่มี
เซฟได้ครับ
อยู่ข้างบนนี่
โอเคงั้นเราเก็บของแล้วยังไงดีเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าว่าไม่น่าจะมีอะไรละ
ตกบันได
เฮ้ยเดี๋ยวออกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน ไม่น่าจะมีคนดักแล้วมั้งถ้าลั่นมาเป้งเดียวหายแน่ๆ
正解です。
<laughs> ไม่น่ามีมั้งพี่แบงค์ ออกเลยดีกว่ามุดๆหน่อยก็ดี โอเคสวยทุกคนตานี้ออกมา700,000กว่านะครับเก็บไปเท่าไหร่ผมลืมแล้วเนี่ยดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึงนะ โอเคขึ้นไปทุกคน ไปตรงนี้เลยหวานเจี๊ยบกระสุน4แล้ว <laughs> เท่าไหร่นะโอเคเก็บไป4ครับออกมา700,000กว่าเนาะเป็นไงบ้างผมกับการเล่น LR-AR1 กระสุนเจาะ4นะครับเพื่อนๆมีความเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผม